อย่าอย่าอย่าเฮ้ยมึงอย่ามาซ่าและก้ามาห้ามเพลงสอนรามเดี๋ยวมึงจะเลวมันจะนุ่งเบนุ่งนุ่งใส่น้ำตาตรงเล็กลินลา
เป็นไงบ้าง
ปากเค็ม
มือเค็ม กวนส้นตีนจนลืมกรมึงอะ
เฮ้ยกูจะห้ามอย่าเอาคานเข้ามาสอดคืนเขาซะก่อนอย่ามากัน
ลืมเลยมึง
ถอยไปเถอะ กูสงสารอย่าได้มีการขัดขวางเฮ้ยกูหวังชิม ลิ้มมาหน่อยไอ้สอนลาไม่อยากมาคอยขวางหลาง
มันจะปั้มพี่สาว
คุณวงเดือนเศรษฐสาครนะฮะสาครนะครับ มีญาติต้องการพบหลัง
เดี๋ยวมึง
โรงลิเกครับ
ภาพที่เห็นจำเป็นต้องห้ามเรียกชื่อสอนรามรับรู้ น้ำเพชรพี่กูสอนรามจึงได้มาห้ามมาขวา
กูอยากได้
ง ไอ้เบลบ้าใจเด็ด
แน่นอน
มาทำทุเลศร้ายเหลืองปั๊มน้ำเพชรลูกท่าเรือเราเตือนควรเชื่อกันบ้าง
กูคนล้านด้วย
จะใช้ท่าเรือหรือไอ้เสือร้าย
ครับ
เลิกแล้วกูไม่จ่าย กระตัง
เอาเซ
ยังไม่ได้จ่ายนะ
นี่
เอาแล้วครับ
ยังไม่ได้จ่าย
ถ้ากูพูดอะไรออกไปมึงจะเข้าใจ
พูดว่าอะไรวะ ขอโทษครับ ไม่ทันแล้ว
มา
เข้านะ
มาเลย
จัดการมาเลยพวกนั้น
คุณวงเดือนนะครับเศรษฐสาครอยู่ที่ไหนครับมีญาติต้องการพบข้างหลังปีพาดนะครับเพราะว่าญาติกันอยู่
ตาย ตายตายแล้ว เฮ้ยเล่มเดียวก็พอแล้วโอ้ยอะไร โอ้ย
มึงตายไหม
ไป มึงอะตายไหมไอ้เวร
อะไรของป๊อกเนี่ย
อะไรของบาสป๊อก
อะไรของป้า
ไปนะ
มึงแทงทำไมเรา
กูมันใช่มึง
อย่าขาเสียวออก
ทำไมอ่ะ
ขาไม่ได้
มึงก็ไปทั้งอย่างนี้สิ
เอออย่าขาสิถ้ามึงขาไว้อย่างงี้แก้วมึงหงิดตายเลย
พูดในน่าเกลียดเอาออกนะ
เอาออกเอาออกให้กูได้ใจบ้าง เอาเอา
เฮ้ย นี่มึงร้องอะไรของมึงเนี่ย
เจ็บปวด
เอาที่ร้องเจ็บปวดเหรอ
เจ็บปวด
เอาที่เสียวที่สุดเลยเจ็บที่สุดเลยนะ
ได้เลยอ๋อป้าเอาป้าอย่าทำมา
ไอ้ก็ส้นตีนจริงๆมึงเนี่ยนะ อ่ะเปลี่ยนภาษาบ้าง
ภาษาอะไรกัน
ไม่ไม่เอาไทยแล้ว
ไม่เอาไทยแล้ว
เออ
มึงจะเอาอะไร
เอาเป็น เขมร
เขมร
เออ
มึงต้องเขมรด้วย
เขมรเขมร
พอได้
ได้นะ
เอา ปาก
ป้านี่คืออะไร
ปากนี่คือเจ็บ
อ๋อป้านี่คือเจ็บ
ประ ประประยางยี่สิบสี่ชั่วโมง
ไปตามหาอะไรล่ะ
ไปตามไม่มี
อ๋อพี่ไม่ไปยาง
ยางแฟบตลอด
ใช้รถบ่อย
โอ้โห เอาออกอีกเล่มหนึ่ง
เอาผมอันนี้ไม่ไม่เอาเขมรนะ
เอาอะไรอีกอะ
เอาจีนดีกว่าภาษาจีน
เมื่อกี้ว่าแม่กูมีผัวต่างชาติเหรอ
เอาจะคงความรู้
ใครก็อยากขอเหลือเกินเอา
เออภาษาจีนนะ
จีนชาวว่าซาวะตัว
อันนี้แปลว่าอะไรเนี่ย
เจ็บปวดมากที่สุดอย่าดึงแรง
ใช่เหรอ
ใช่ สวัสดีว่าสวัสดี
เชเวอร์แปลว่าอะไร
เจ็บว่าโอ๊ยเจ็บว่ะ โอ๊ยเจ็บว่ะโอ๊ยไปเหี่ยวโอ๊ยแต่กระโปรง โอ๊ยเจ็บโอ๊ยเจ็บโอ๊ยเจ็บโอ๊ยโอ๊ยเจ็บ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 โอ๊ยเจ็บโอ๊ยแสบโอ๊ย กูบอกอยู่เนี่ยแฉบโอ๊ยแฉบโอ๊ยเนี่ย
กูก็ต้องมึงเสียมึงเพลินกูเลยชักเข้าชักออกเลย
ไอ้ยิ่งเล่นยิ่งแทงจริงจังมึงอะ หมดแล้วไปแล้ว โชคดี อย่าไปกลัว
ใครเขาว่าอะไรมึงเนี่ย
เดี๋ยว ไป